แผ่แม่เบี้ยเห็นปะครับตัวโออุ้ย สมพรสินกาญจนาวัยห้าสิบแปดปี นี่ค่ะ โชว์งูเห่า ถ้าพี่น้องไปเห็นน้ำโขงน้ำปลาเห็นงูสายพันธุ์นี้อยู่นะคะนี่เป็นลักษณะของงูเห่าเด้อ เออ นี่เป็นงูเห่าดอกจัน สายพันธุ์นี้เพาะหลายทั้งภาคใต้ ภาคอีสานเฮาบ่มีกับพี่น้อง ขันมีก็สิหน่อย บ่มีน้ำลายพ่นพิษบ่ได้คืองูจงอางกัดจังสิมีพิษ นะคะเพราะว่างูเห่านี่มีทั้งหมดเจ็ดถึงแปดสายพันธุ์ อันนี้เป็นเป็นสัญลักษณ์ดอกจันตัวโอ แล้วก็จะมีตัว ยู ตัว วี ดอกจันแต่ละดอกจันก็จะบ่คือกันกับพี่น้อง นะคะมีหลายดอกจันน้ำกัน สายพันธุ์ที่พ่นพิษได้ มีงูเห่าไฟภาคอีสานตัวสีเหลืองแต่ว่าบ่มีดอกจันแล้วก็มีงูเห่าด่าง จุดดำขาวตามตัวเรียกว่างูเห่าด่างนะคะ นี่ก็เป็นการแสดงโชว์เหมือนกัน นี่ลักษณะแผ่แม่เบี้ยเห็นปะครับตัวโออุ้ย ฟังเสียงขู่น่ากลัวมากเลยงูเห่ากับงูจงอางแตกต่างกันตรงที่ลำตัวงูเห่าสั้น ตัวใหญ่มีไม่มีนะคะแต่ก็สั้น งูจงอางตัวใหญ่และก็ยาวตัวเล็กก็ยาวเช่นกันนะคะนี่คือลักษณะที่แตกต่างเนาะ แต่ที่เหมือนกันก็คือทั้งสองชนิดนี้สัตว์มีพิษที่รุนแรงต่อระบบเลือดระบบประสาทถ้าคนเราโดนกัดเข้าไปแล้วไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนอยู่ได้ไม่เกินสามสิบนาทีจบชีวิตเลยนะคะ อันตรายมาก การแสดงโชว์โอ้ความสามารถเยอะแยะมากมายค่ะอาจารย์สมพร เล่นกับงูจงอางได้แล้วก็เล่นกับควายเล่นกับงูเห่าได้ด้วยนะคะ ล่าสุดอาจารย์พลาด เดี๋ยวจะให้อาจารย์โชว์นิ้วให้ดูนะคะวันที่สิบสามกรกฎาคมโดนงูจงอางกัดที่นิ้วชี้ด้านซ้ายโอ้ยแดนเจอร์กรีนหอมแก้มงูสุดยอดการแสดงโชว์เลย แหมหอมแก้มงูก็ได้ มาโชว์ตางูอะไรไม่ได้นอนน้ำเมียจังเถื่อ ไม่ได้หอมแก้มเมีย ขอหอมแก้มงูแทนไป ส่งไก่แต่อาจารย์ เราบอกเว้ย โอ้ยจะไม่ตอนเขาไปใกล้แต่บู อ่างู อาหารที่งูเห่ากินกับพี่น้องมันก็จะกินกบกินเขียดกินคางคก นะคะ อ่ากินขี้ข้างคากบ้านเฮาเป็นอาหาร ระวังให้ดีครับเดี๋ยวอาจารย์จะจับชูขึ้นมาเขาจะแผ่ แม่เบี้ยแล้วสวยงามน่ารักมากเลยนะคะ เอ๊ เห็นไหม อ่านิ่งละนิ่งละ นิดนึงนิดนึง นิดนึงไว้ นี่ครับความสามารถเฉพาะตัวห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดเลยนะคะ ห้ามเลียนแบบนะ อันตราย ค่ะ โอ้ งูที่มีพิษนะคะอันตรายงูเห่า เห่าดงเห่าหม้อเห่าสีนวลเห่าดอกจัน อืม เอาเลยค่ะ โอ้โหเดี๋ยวนะคะอุ้ย อาจารย์จะโชว์โอ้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 ถ้ามันไม่ยอมโชว์ไม่ได้อาจารย์อันตรายนะคะ ระวังให้ดีด้วย เอ๊ะยังไม่นิ่งอ่ะถ้ามันนิ่งมันจะแผ่ไม่เบี้ยโอเค สุดยอดการแสดงโชว์เอา ระวังให้ดีค่ะอันตราย อ่ะงูเห่าตัวสั้นนะคะไม่เหมือนกับงูจงอางเนาะเดี๋ยวต่อไปจะพบกับพระเอกของหมู่บ้านงูจงอาง ขออนุญาตอาจารย์สมพรอาจารย์มาพากมวยซอยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพากครูของทองคำนะคะ อีกสักครู่พี่น้องจะได้ชมนะคะบทบาทการแสดงของอาจารย์ทองคำนักแสดงที่สามารถหอมแก้มงูได้เนาะในส่วนของการแสดงโชว์วันนี้ไม่ได้ขายบา